เวรละ เจ้าหน้าที่อ๋อ
อ๋อ
พอดีเมื่อกี้ผม สมองไหม้น่ะ อ๋อยังอยู่ตกใจเลยผมมาไม่เจอใครเลย
ชื่ออะไรนะ
ชื่อโรก โอ้ดูจะลืมผมไปซะแล้ว
โอเคเดี๋ยว เก็บข้อมูลนิดหน่อยนะ
โอ้ได้เลยเจ้าหน้าที่ ขอโทษที ต้องถอดผ้า
จ่าเลสเหลืออะไรนะคนเนี้ย เหลืออะไรมั้งนะ อ๋อโอเคโอเค
อันนี้ชื่ออะไรคะเนี่ย
เออ
Rogue Valloha ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
เก็บ fingerprint กับ DNA ก่อนแล้วค่อยออกมาถ่าย
Fingerprint กับ DNA
เก็บผ่านไอ้นี่เลยยื่นมือเข้าไป
อ๋อมันเก็บผ่านได้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ เอาละโลกยื่นนิ้วออกมาให้เจ้าหน้าที่หน่อย
ครับ ยื่นนิ้วเหรอ
ใช่นิ้วไหนก็ได้ยื่นออกมาเลย
อย่างนี้ไหมอ่ะ
มีใครยังไม่ได้ถ่ายรูปยังไม่ทำประวัติไหม
ใช่
นั่นแหละ
โอเค
เดี๋ยวขอเก็บลายนิ้วมือหน่อยนะ
ได้เลยครับ ได้คดีเพิ่ม คดีแรก
อ่าเรียบร้อย ต่อไปจะเก็บ DNA นะคะ
ได้ครับ
รบกวนอ้าปากนิดนึงนะ
ครับห้องนี้ครับ
โอ้ได้เลยอ่า
นั่นแหละอ้าไว้อ้าไว้
ครับผม
อ่า
อ้าอีกอ้าอีก
นม
อ่าอืม
อ่า เรียบร้อย เก่งมาก
ขอบคุณครับ
อันนี้ให้หนูลง MBT เลยไหมคะซีเนียร์
ลงเลยลงเลยลงเลย โอเคพ่อหนุ่มออกมาเลยเดี๋ยวฉันจะถ่ายรูปให้นาย
อ๋อได้เลย
ยืนตรงนี้เลย
เอ๊ะ
เอาไป ได้ไหม
อ๋อได้แล้วครับ
นี่ตรงนี้เลย ยืนให้ตรงกับเนี่ยที่มันเป็น
โอเคโอเค
โอเคแล้วก็หันหน้ามา รบกวนถอดแว่นกับเสื้อออกหน่อย
อย่าลืมเอาป้ายให้เขาถือนะ
อือฮึอือฮึ
ได้ไหมครับแบบนี้
ถอดเสื้อได้ไหมแบบถอดเสื้อเลย
ถอดอ๋อได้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 
โอเค รบกวนถือป้ายด้วยนะ
ถือป้ายโอ้
โอเคเดี๋ยวหันซ้ายหน่อย
หันซ้ายนะ
ให้เห็นแนวแขนใช่ให้แนวแขนนายตรงกับฉัน ได้ไหมหันซ้าย
ได้ไหมฮะยังต้องหันอีกเหรอ
ประมาณนี้หันประมาณนี้นี่
อ๋อแบบหันเอียงงี้เลยเหรอ
ใช่ใช่หันเอียงเลย
อ๋อโทษที
โอเคต่อไปหันหลัง
เจอคนไหนเรียบร้อยแล้วส่งไปเลยไหม
ส่งเลยส่งเลย
โชคดี
โอเคเรียบร้อยใส่เสื้อผ้าได้แล้วก็กลับ
ไม่เจอ
โอเค
เข้าห้องขัง
เต็มที่
เดี๋ยวฉันจะส่งนายไปเลยเพราะเพื่อนๆนายไปกันหมดแล้วน่ะ
โอ้ ขอบคุณมากเลยครับว่าผมคงจะไม่ออกคนสุดท้าย
<laughs>
อืมเข้าขังเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ โอเคเดี๋ยวผมส่งตัวให้เจ้าที่โบลิ่งโบกันนะ
ได้เลยครับ
ห้องนี้ถ่ายรูปกันเรียบร้อยหรือยัง
ยัง
ยังเลยใช่ไหมทั้งสามแล้วนะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยใช่
โอเคโอเคโอเค มาคนนี้ก่อนเลยนะทำหรือยังคนนี้ชื่ออะไร
โอเคเอาตั้งแต่คนซ้าย
เวนเอ้ยแล้วกูมาหลังสุดเลย
เอ๊ะ
เออว่าไง
ไม่มีอะไรอะเหนื่อยแล้ว
ฉันก็เหนื่อยแล้วล่ะ
เหนื่อยแล้วพอแล้ว
เอ้ย
ชิวๆดีกว่า
เพื่อนแกอยู่ไหน
มาสิอยู่ตรงนี้น่ะฉันพาไปหาน่ะ โอ้เบื่อฉันเพิ่งเคยเข้ามาด้วยอ่ะ
เอ้ยโรคไอ้เวร
ฉันก็เพิ่งเข้ามาด้วยนะฉันบอกเลยอาจจะโดนกระทืบตายตรงนี้แหละ
กำลังจะตั้ง กำลังจะตั้งใจทำงานเวรเลย
ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำงานตรงไหนออกหาทางออกไม่เจอ
เออ ออกทางไหนวะเนี่ย
อ๋อเพิ่งเคยมาเหมือนกันนะ
เฮ้ยแกมานานหรือยังนะ
มาได้สักพักหนึ่งแล้ว ถ้าอยากจะรีบออกเร็วๆก็ต้องทำงาน
อ๋อ
นู่นนู่นนู่นออกทางนู้นข้างหน้า
ไปไหนนะ
ไม่รู้จะไปไหนฉัน
ทำไมมันงงขนาดนี้วะเนี่ย
เกลียดไปต่อปากต่อคำละ
พวก member เขาน่าจะอยู่ข้างนอกอะถ้าอยากจะออกไปต่อปากต่อคำก็ออกไปอะ
เออ ขี้เกียจแล้วนู่นเดินตรงไปข้างนอกแล้วตรงประตูไปเลยเออ
ใช่เหรอ ขอบคุณมากเลย
เออประตูนี่แหละ
เออเหนื่อยแล้วว่ะ พวก member น่าจะรอดไปหมดแล้วมั้ง ทำมีดตรงไหนวะ ใช่โอ้แต่แกมีมีดแล้วนี่
ไม่ใช่ว่าเหลือ ไม่ใช่ว่าเหลือแต่แกคนเดียวหรือเปล่า
เออเหลือฉันคนเดียวนี่แหละเอาเลย
เอ้ย รู้หรือเปล่าหมา
จะรออะไรอยู่อ่ะ
ความเป็นหมากับความเป็นเสือมันต่างกันตรงไหน
เออก็ความเป็นหมามันก็อยู่กันเยอะอยู่แล้วแหละฉันรู้เสือมันอยู่คนเดียวไง
โอ้ยแกด่าฉันไงไอ้เวรเอ้ย
เอาก็แกถามมันก็ตอบเนี่ยอยากทำอะไรก็ทำ
ฉันไม่ได้เป็นหมาเว้ยฉันไม่ได้หมาหมู่ฉันไม่ทำคนที่อ่อนแอกลัวอยู่แล้ว
เฮ้ยแกชื่ออะไรวะแกเจ๋งดีดีหว่า
ไม่บอกเว้ย
โอเคเอาไว้เรารู้จักกัน
อยากรู้หนึ่งแผลต่อหนึ่งคำเอาไหมล่ะ
ไม่เอาดีกว่าไม่อยากเจ็บอ่ะ เจ็บมากพอแล้วแต่ถ้าแก คันไม้คันมือก็มันก็แล้วแต่แก เออ แต่ก็น่าจะรู้ว่าถ้าแกทำแกจะเป็นอะไรอะนะ
ฉัน ทำไมเป็นไรอะ
นี่แกขู่พวกฉันหรือไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ ก็แกพูดเองไม่ใช่หรือไงอ่ะฉันไม่ได้ขู่อะนะ
เออไอ้นี่มันลองดีหรือเปล่าเนี่ยฮะ
อืมไม่มันคำพูดของนายอะ
อืมดูเหมือนจะเป็นแค่โพสเปกซะด้วยสิ
เออ
ใช่ฉันไม่ถอดกั๊กอยู่แล้วนายก็เห็นอยู่อ่ะ
แกคิดยังไงใส่มันมาที่นี่วะเนี่ยฉันอยากรู้อะ
เอา เอา แล้วทำไมพวกนายไม่ใส่อ่ะนายก็ใส่สิ ไปเอาในห้องพักมาใส่สิ
ก็ฉันจะรักษามันนะฉันไม่อยากจะมาใส่มั่วๆซั่วๆหรอกแกเข้าใจหรือเปล่าอะ
อืม ทำไมอ่ะมันใส่ไม่ได้หรือไงที่นี่
โอ้ใกล้ถึงเวลาที่ฉันต้องออกแล้วนี่หว่า
มันไม่มีเจ้าหน้าที่ต้องเฝ้าเราซะหน่อย เออเออฉันไม่ได้ยินที่นายพูดเลย
เอ้ย
ทางซ้ายมือฉันนะ
ไว้เจอกันข้างนอกดีกว่า
ก็ดี
ถึงเวลาที่ฉันต้องไปแล้ว
ทำไม ได้ออกก่อนฉันได้ยังฉันว่าฉันมาก่อนนายไม่ใช่หรือไง
จะบอกให้นะในคุกเนี่ย มันต้องมีเส้นมีสายเว้ย
โอ
แกไม่มีเส้นไม่มีสายมันอยู่ยากไอ้
้
แล้วพวกฉันต้องไปแล้วนะ
หนุ่ม ใช
ใช่อีกสักเดี๋ยวฉันก็
่
ไว้เจอกันข้างนอก
ไปกันแล้วน่ะ
ไว้เจอกันข้างนอกกันแล้วกัน
พวกฉันมัน คนละระดับกับพวกแกนะ
เออ
บอกไว้ก่อน
ฉันรู้อยู่
ใช่
ฉันขอชั้นหนึ่งก็แล้วกันนะชั้นหนึ่งชั้นสามมันขี้เกียจขึ้นบันไดอะอยู่ไปเลยสูงๆอ่ะ
โอ้ยที่มันต่อปากต่อคำดีเว้ย
เฮ้ยฉันชอบมันว่ะ
เออ ก็ชั้นหนึ่งอ่ะ
ไปแกไม่ลองไป
กูโดดไปเนี่ย
เช่าชั้นที่มันอยู่บนสูงกว่านี้อีกอะ
ทำไมอะไม่มีเงินเช่าเว้ยอยู่ชั้นหนึ่งก็พอขี้เกียจขึ้นมันสูงมันไกลมันเหนื่อย
นี่
อืม
เฮ้ยใส่ตั้งคัดแกรู้จักคำว่าหน่วยด้วยเหรอ
อะไรนะ
แกรู้จักคำว่าหน่วยด้วยเหรอ
เหนื่อยนะเหนื่อยฉันเหนื่อยนะมันสูงแล้วมันเหนื่อย่
ใช ในขนาดนั้นเลยหรือไงอ่ะ
มันเหนื่อยนะมันสูงไปเกียดขึ้นฉันขออยู่แค่ชั้นหนึ่งก็พอนะ
เอาละก็อย่างที่เพื่อนฉันพูดเอาไว้ละกันนะไว้เจอข้างนอกดีกว่านะ
เออเจอกันข้างนอกดีกว่า เออเดี๋ยวก่อนนะฉันอยากรู้ว่าเจ้าหน้าที่มันยึดแม้กระทั่งบุหรี่กับอาหารด้วยหรือยังไง
ก็ในคุกอะนะมันก็ไม่มีอะไรเข้ามาให้เราหรอก
แล้วมันจะคืนให้ฉันไหมฉันอยากรู้อ่ะ
ก็ต้องคืนสิถ้าแก
อ๋อจะเข้าใจได้อืม
ทำตัวดีแล้วออกจากที่นี่ไปอ่ะ
อืมก็จริงอะนะ
แล้วเพื่อนๆแกไปไหนหมดวะเนี่ยเหลือแกคนเดียวหรือไงอ่ะ
ก็แกก็ลองคิดดูคนมันตั้งกี่คนอะแล้วพวกเขามาก่อนอะฉันมาพร้อมพวกแกแกว่าไง
ทำไมเจ้าหน้าที่ทำงานช้าหรือไงอ่ะ
สมองฉันไหม้น่ะ
อืมโอเคเข้าใจอ่ะ
ใช่
เพราะว่า เดี๋ยวฉันจะต้องไปแล้วล่ะก็ไว้เจอกันข้างนอกแล้วกันน่ะ
โอ้ทำไมมันเร็วกันนักโหเส้นพวกแกคงจะใหญ่น่าดูอะนะ
แน่นอนแน่นอน
เออว่าแต่บังก้าได้เจอหรือเปล่าเขายัง อยู่หรือเปล่า
แกยังไม่เจอเหรอ
เขาอยู่หรือเปล่าช่วงเนี้ย
เดี๋ยวแกก็เจอนะ
เปล่าอะ โอเค
ที่เขาอยากให้แกเจอเดี๋ยวแกก็เจอเองแหละ
อืมอืมอืม เอา <laughs> รอดเฉยไม่ทำอะไรกูซะงั้น เอ้ย skill ปากแล้วนี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยรอดว่ะแม่งอยู่กันเท่าไหร่วะมีได้7 คนโหอยู่เต็ม อยู่เต็มคาราเบล เฮ้ย
อยากโดนตบไงวะ
นั่นน่ะสิ
ไม่ ไม่ฉันไม่อยากโดนตบ ให้ตายเถอะสรุปเท่าไหร่
9,500
62 9,500โอเคเท่ากับ9,500ดิว
เอ้ยไม่เอาดีกว่า
จ่ายเงินมาก่อนไอเป็นจอน
9,300 ดีกว่า
9,500
9,300
9,500
โอ้โห
9,300
9,400
เออสี่ก็ได้
เออเออ
9,400 9,450
9,400
9,450
9,400
นายเจอปล้นฉันเหรอ
ปล้นอะไรไม่มีปืน
9,000ไม่ต้องใช้ปืนก็ปล้นได้อะ มาใช้ใจในบางการเป็นบังคับฉัน9,500
แล้วเร็วเข้าจะขายไหม
อาย
ส่งมาก่อนเดี๋ยวฉันให้
นายส่งเงินมาก่อน <laughs> นายเป็นโจรจอดี้
เอ้ย
จอดี้
ฉันไม่นี่แกหรอกน่าเชื่อฉันสิ
นายอย่าบิดฉันนายบิดแน่ฉันรู้
ไม่เบดไม่บิด
โรแก้วแล้วนายเอาเงินมาก่อน
เอ้ยลูกพี่ฉันไม่บิดหรอกนะเชื่อสิฉันเป็นพยาน เขามีเงินเป็นแสนในตัวตอนเนี้ย
เออ
ถ้านายบิดฉันร้องไห้นะ
บิดแกทำไม เออ
เออ
9,300ฉันมีเรื่องจะขอให้นายช่วยด้วยหลังจากนี้ถ้านายบิดฉันร้องไห้
ร้องบ่อยอยู่แล้วร้องอีกสักวันจะเป็นไร
เออ
อะ 9,500 9,500ขาดตัวแล้วไหนต้องฟังคำขอของฉัน
9,400
9,500
9,400
9,500
เอ๊ะ
9,400
9,300ก็ได้
9,300มา
9,300อ่ะส่งเงินมาก่อนเลย
อืม ไม่แกส่งของมาก่อน
แต่ต้องส่งเงินมาก่อน
อืม
ฉันไม่ ฉันไม่นี่เธอหรอกหน้าเร็วๆเข้า
ผมดำแล้วอย่าใจดำอีกเลยอ่ะ
ของมาเงินไปเคยรู้จักหรือเปล่า
ของเงินไปของมา
ที่ไหนเขาสอนอย่างนั้น
เร็วเข้า
เอาไปอ่ะ ให้ตายซิ
อืม
โอ้ยฉันขยะแขยงว่ะ
อิ๋ว ฉันขยะแขยงได้เหมือนกันนะก็ผมเห็น สรุปเงินฉันละ โอเค ขอบใจที่ให้ร่วมธุรกิจกันนะเจดีถ้าเป็นขนาดโอเค
เออ แล้วตกลงแกได้อย่างร้านเนี้ย
ยังไม่ได้ฉันต้องรอ pitching วันที่23เนี่ยมาดูวันที่23ได้ไหม ตอนนี้คือมันอยู่ใน process ของเอ้ยนี่ไปดูมะเอาไปดูสิ
อะไรวะ
เอาไปดูเดี๋ยวให้ทั้งนายทั้งโน้กเลยแต่พวกนายต้องส่งให้ต่อให้กันเองนะอย่า เอาไปแล้วเอาไปเลยนะ
อะไรอะ
นี่คือตัวอย่างของเอกสารที่เราจะใช้ในการ pitching อ่ะ คือเหมือนจะทำเป็นธีมประมาณเนี้ย นี่เอาไปดูก่อนแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ อ่ะตอนที่เสร็จแล้วได้ส่งต่อให้โลกนะมันจะเป็นธีมประมาณเหมือน magazine อะ
โอ้โห
คือมันจะต้องมีเอกสารในการ
ผู้ชายคนนี้คือใครวะ
ของการอธิบาย ลุงทรงพลวงแสงสิน เห็นว่าไง
อืม
สไตล์วันนี้ที่ฉัน pitching ธีมร้านอะนะ ฉันก็ต้องอธิบายด้วยว่าโอเคถ้าเกิดได้ร้านแล้วฉันทำอะไรต่อไปกับมัน
อืม
ทำไปใน way ไหนฉันก็เลยอยากคือจริงๆเอกสารคนอื่นอะทำมันน่าเบื่อมากเดี๋ยวฉันให้คนดูของคนอื่นนะ ก็อย่าลืมคืนให้ฉันด้วยนะ
โอ้ได้เลย
คืออันนี้เป็นของคนอื่นอันนี้เป็นของเพื่อนฉันเองที่เพื่อนรักบิซิสโอ
อืม
เนี่ยเขาไป pitching up and ตอมไปดูสิคือของคนอื่นมันจะทำน่าเบื่อน่าเบื่อกันแต่ฉันอยากให้เป็นใน way แบบว่าสนุกสนานอะนายเข้าใจใช่ไหม เลยอยากทำออก้มาให้ดูเหมือนเป็น
โอ
หนังสือโป๊อะ
อือหือ
ดีแล้ว
ใช่ไหม
อย่างนั้นน่ะดีแล้วฉันยังชอบเลย
ใช่ไหม
ไอเดียแกมันเจ๋งสุดยอด
ใช่ไหมใช่ไหมนายคิดเหมือนกันมะนายชอบไหมโรกอันนี้ของอัพแอนด์อะตอม
เออ ไม่ขอให้ออกความคิดเห็นเรื่องนี้
อ่ะ
อันนี้
ส่ง
อันนี้ของคนอื่นอะ
ส่งคืนให้ล็อกซาน่า
ได้เลยอันนี้โรกอันนี้ของอัพแอนด์อะตอมนายไปดูดิ ฉันเลยเราของคนอื่นอะมันทำแบบทื่อๆแบบนี้เลยฉันก็เลยรู้สึกว่ายังไงฉันก็ได้อะนะ
อืม
อยากทำให้มันเป็นสนุกสนุกแล้วก็แบบว่าเหมือนมีรายละเอียดด้วยตอนนี้ฉันก็ทำอยู่มันเป็นงานใหญ่ ก็ใช้รูปเยอะ ก็เลยมาถ่ายรูปกันแต่ว่าไงของฉันดูดีมะ
ไม่เห็นอะไม่ได้ส่งให้ฉันดูที
ไม่ของฉันอ้าวของฉันอันนี้ของฉัน
ของฉันนะของไหน
อันนี้ของฉันที่มันเป็นรูปสีชมพูชมพูเป็นผู้หญิงกำลังโชว์นมอะ
ไม่อันนี้น่าจะ ผู้หญิงผมเหลืองเป็นพยาบาล
ใช่ นั่นแหละเขาไม่ใช่ชุดพยาบาลเป็นชุดพนักงาน
อ๋อ
ใช่ยื่นคืนฉันเลยอ่ะ
ก็ใช้ได้ดิอันนี้
เลิศมะ
เลิศเลย
ยั่วๆมะ
ไม่นะมันก็ชุดพยาบาลนะสำหรับฉันนะ
มันไม่ใช่ชุดพยาบาลแป๊บนึงนะ
มันเหมือนพยาบาล
อันนี้มาดูเลย
มันเป็นชุดพยาบาล โอ้โหต้องทำงานหรือไงเนี่ย
ให้เป็นโต๊ะทำงานแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่เป็นของฉันนะฉันต้องรอแบบว่าแข่งพิชชิ่งให้เสร็จอะ
โอ้นี่โหลดอะไรไว้บ้างหรือเปล่า
ไปดีโหลดนี่มันเป็นชุดแบบนี้
ทำไมมันมีเสียงแจ้งเตือนอะไรฉันเนี่ย
นี่ น้องดูนี่
ชุดพยาบาล
สวยไหม ไม่พยาบาลพยาบาลตรงไหน
พยาบาล
ไม่พยาบาล
พยาบาล
พยาบาลตรงไหนไม่ทราบ
พยาบาลอยู่ยังไงก็พยาบาล
ไม่พยาบาล
ได้ดูตรงหัวนั่นสิ
มันไม่ใช่พยาบาลจอดี้พยาบาลมะ
พยาบาลใช่ไหม
อืม
พยาบาลมะ เป็นชุด
พยาบาล
ยมบาล
พนักงาน พนักงานฟาสต์ฟู้ดปกติอะ
พยาบาลบนแอร์โฮสเตส
ชุด ชุดแกเหมือนโยมบาล
ยมบาลเหรอ
ยมบาลสีชมพู
ตายเถอะ ยมบาลสีชมพูอย่างไรก็สวยกระชากใจ
เออ
ฉัน รู้สึกดีมากเลยได้กลับมาที่นี่แล้วเมื่อก่อนฉันไม่ได้มานานแล้วนะ
แกเหมาะกับที่นี่อย่าบ้าแต่แก
ใช่
อ้าว
พูด
ฟังไม่ทัน
ทำไมฉันบอกกับที่นี่ฉันพูดจริงๆอะ
หมายถึงที่เล็กไดเนอร์นี่แหละเหมาะที่ของแก
รู้สึกเหมือนได้ อ๋อหมายถึง ไม่ใช่เป็นแซนดี้ชอเหรอ
อ๋อ
อันนี้ชอเหรอ
แซนดี้ชออะ
ไดโนเสาร์สีชมพูมันเป็นเพื่อนรักของร็อกซาน่าน่ะ
อ๋อ บาร์นี่ได้จำได้ใช่ไหมเนาะ
จำไม่ได้หรอก ไปดีกว่า
ได้จำได้ไหม
จำไม่ได้แล้ว
พอบ๊อบรู้ว่าฉันจะพิชชี่ร้านนี้บ๊อบบอกว่าแกจะได้ร้องเพลงบาร์นี่ทุกวันแล้วซะน่ะ บ๊อบยังจำได้เลยอ่ะ ไม่ตายเถอะ
อืม
แล้วแกรู้ไหมว่าทำไม
นี่
หลายเดือนก่อนทำไมพวก เมียของไอ้พวกคอปบ้าถึงไม่ค่อยมาเปิดที่นี่เลยวะแกรู้ไหมพอรู้ไหม
อุ้ย
เอ่ม กำไรน้อย
กำไรน้อย
อะไรน้อยเหรอ
แค่นั้นเลยอ่ะเหตุผลคือกำไรน้อยแล้วก็คน คือเขาใช้พวกคุณเทียมาคุณเทียคุณเขาคลีพอเป็นอย่างนั้น คือพวกนั้นเขาไปสายแต่วันอะ
ยังไงวะจะเตะไปวันๆคือไงวะ
แต่ไปวันบางวันก็ไป ขายตัวให้พวกกับรัสเซียอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็เลยไม่ค่อยมากัน
ค่อยแอคทีฟ
จริงๆตามหลักแล้วอ่ะเปิดขั้นต่ำอ่ะสองวันต่อสัปดาห์ก็ยังได้เลยอ่ะ เอ้ยสอง
อืม
ใช่เพราะอย่างนั้นเขาก็เลยเปิดแค่2 วันแล้วเปิดเสร็จปุ๊บแค่30 นาทีแล้วก็ปิดอย่างเงี้ย
เออ
มันก็เลยไม่ค่อยใช้อ่ะ
แล้ว แล้วคนมันจะมาอย่างไงมันก็ต้องเปิดตลอดเลย
ใช่แต่ฉันก็ยังไม่รู้เลยว่าฉันจะได้มาตลอดไหมแต่ว่าก็มีทีมที่คอยช่วยว่าแต่ พวกนู้นอ่ะเขาโอเคไหมกับการที่นายมาแถวนี้บ่อย
อ้าวไม่โอเคฉันก็แค่ซัดมันแค่นั้นเอง
ใช่เราไม่โอเคดูสิก็เมื่อกี้เขาก็เดินมานะแล้วเขาก็เดินกลับไปแล้ว
ๆนั่นเพื่อนฉันเองอ่ะแฟนฉันด้วย
ถูก
อ๋อ อ๋อ
โอ้ฉันไม่ได้นอนแน่เลยว่ะเวรเอ้ย
เอส
ฉันว่าแกรีบไปนอนดีกว่าตอนเนี้ยรีบเลย
เออไม่งั้นยาวอ่ะ
แกไม่ได้นอน
เอ้ยลีอา น่าเสียดายที่เพิ่งได้เจอกันแต่ฉันว่าฉัน
เอ้ย นี่แกใครอ่ะ
ง่วงนอนเป็นบ้าเลย
ไม่ตายเถอะเด็กน้อยมันต้องรีบนอน
ดีจะนอนตักฉันไหมล่ะ
อะไรนะ
โอ้ได้เหรอครับคุณลี
ฉันไม่ผู้ชายฉันคุยแต่กับผู้ชายเนี่ย
ดีจะดีเหรอครับคุณลีอาอืม
อ๋อ
โอ้นอนตักก็ระวังหัวจุ่มชี
เพราะฉันอะ
ว่าไง
อันไหนอู่แฟนแกวะฉันไม่อยากใช้อู่พวกเขาบ่า
มันใช้อูฐด้วยกัน
อู่เดียวกันหมดเลย
แล้วไม่หมายถึงเพื่อนหมายถึงไอเด็กแฟนแกอยู่คนไหน
แฟนฉันเหรอทีก็วิเชียรไงวิเชียรก็มาแล้วรอบนึง
ฉัน ไหนวะ
อะไรวะเนี่ย
น่าจะมีเรื่องหรือเปล่า
เฮีย ผมเป็นเรื่อง
ฉันไม่อยู่นี่มันเรื่องวุ่นวายเยอะเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ใช่
<laughs>
โอ้ยอย่าว่าแต่แกฉันก็เพิ่งจะกลับมา
จริง
ไม่ใช่ ฉันไปขุดสุสานนะเล่นเกมคาวบอยแล้วขุดสุสาน
อื มฉันเห็นอยู่นะของผิดกฎหมายเต็มเกวียนนะ
<laughs> โอ้ยฉันชอบ
เต็มเกวียนเต็มรถอ่ะอืม
ตอนนี้
เอ้ย
วัยรุ่นอยู่ป่ะเนี่ย
ก็จะมีเพื่อนของฉันอีกคนนึงเป็นผู้หญิงผมเงิน
เจอกันแล้วกันนะฉันไม่ไหวละเจอกัน
ก็นั่นก็เพื่อน
ไว้
อ๋อ
ฉัน
เจอกัน
ได้ได้ได้
ดีนะคะอย่าลืมฝันถึงฉันล่ะ
พรุ่งนี้
เอาง่ายๆนะคอบบ้าจะฟัง
ได้เลย เจอกันใหม่
โพสต์มาลนบ่อยคนไหน